สวัสดีแม่ๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผมที่ทำเอาจุกอกอยู่นะครับผมก็คือ การโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับผมก็คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองด้วย เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นสดๆเลยประมาณอ่าบ่ายสามของวันนี้นะครับผมก็ถูกอ่าบริษัทหนึ่งนะครับแอบอ้างมาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดสินค้าที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็แจ้งมาว่าอ่าสินค้าที่เราซื้อไปอ่ะ เนี่ยสต็อกเนี่ยคือมันเป็นสินค้าที่ ชำรุดนะครับผมก็คือมีลูกค้าหลายคนนะครับส่งส่งเคลมกลับไปบริษัทนั้นนะครับผมเวฟก็เลยคิดว่าอ่าโอเคถ้ามันเป็นสต็อกที่ชำรุดใช่ไหมงั้นส่งคืนไปแล้วก็เขาบอกว่าจะอ่าให้เงินคืนเต็มจำนวนนะครับผมหรือว่าถ้าไม่เคลมก็อะไรสักอย่างนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมครึ่งหนึ่งตอนนั้นก็คิดว่าโอเคงั้นเราเคลมไปเลยเพราะว่าจะได้ของใหม่ด้วยแล้วก็ได้ของที่มันสมบูรณ์มันไม่เป็นสต็อกที่มันชำรุด เราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรครับผมก็ทำดำเนินตามขั้นตอนที่เขาอ่าให้เราทำตาม นะครับจนถึงขั้นตอนของการอ่ารับเงินซึ่งเว็บก็ไม่คิดว่ามันจะดูดไปอย่างนี้เลยคือเราก็ไม่ได้ใส่เลขอ่าจำนวนเงินลงไปเลยแต่ว่าพอเรากด ยืนยันต่อไปนะครับผม เงินทั้งบัญชีของเวฟหายหมดเลยนะครับผมเหลือไว้ให้แค่ ห้าร้อยบาทนะครับผมที่จะประทังชีวิตวันนี้ <laughs> นะครับผมก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะครับผมสำหรับมิจฉาชีพนะครับอยากให้แม่ๆทุกคนระวังตัวแล้วก็ เวลาทำดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับผมอยากให้เช็คดีๆแล้วก็ หาข้อมูลดีๆนะครับผมเวฟก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนหลอกในวันนี้นะครับผมก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับระวังตัวด้วยนะครับผมวันนี้ก็จุกอกไปมากแต่ว่าคอนเสิร์ตวันนี้ก็เต็มที่เหมือนเดิมครับ
ไอ้น้องเวฟแดนเซอร์ชายโตเกียวมิวสิกเหมือนกับโดน อ่ามิจฉาชีพนะครับผม ดูดเงินบัญชีไป ก็ตอนนี้ก็กำลังประสานธนาคารอยู่ แต่เบื้องต้นก็ไม่มีไม่มีเงินใช้ มีเงินแค่ห้าร้อย น้องก็เลยได้อัปเดตลงโซเชียล ไปแบบว่า บนบนโพสต์ Facebook เนาะ FC โตเกียวมิวสิกก็ เห็นถึงความน่าสงยาอ่าน่าสงสาร แล้วก็มีถึงความห่วงใยต่อน้องก็เลยฝากเงินมาให้น้อง หนึ่งสองสาม ห้า ห้าพันบาทนะครับ FC เลยฝากเงินมาให้น้องห้าพันบาทเอาไว้แบบยังชีพ เพราะน้องไปกดอย่างบู๊ไปทั่วไปที่ มิจฉาชีพดูดเงิน ไปหลายหมื่นอยู่ น้องก็เลยไม่มีเงินกินข้าว แม่ฮักโตเกียวมิวสิกก็เลย ห้าพันบาทให้น้องเวฟนะครับ ยังไงก็ฝากคุณแม่ฮักด้วยนะ ที่แบบว่าเป็นห่วงลูกเต้าเล่าหลานของโตเกียวมิวสิกนะครับ เห็นถึงมิจฉาชีพโกงกับ ไก่ย่างแบบว่าเป็นความเป็นใหญ่อยู่นะครับบ่ถือไพ่กับบูบ่ถือไพ่กับบูไม่ออกเนาะอันนี้ก็ได้เพิ่นต้องว่าก็ได้ ก็บ่ซ้ำเติมกันดอกบ่ถือไพ่กับบูรู้แต่ว่ากะเพิ่นก็ยังแบบว่าห้าพันบาทอยู่เดี๋ยวอันนี้ไปมอบให้น้องเลยเป็นเงินสดนะครับ ไปประสงค์ออกนามเนาะห้าพันบาทเอาไปยังชีพป้าหนาคือเพื่อนเห็นลูก
ครับ <laughs> เน้นเมื่อยครับ
ไปกดที่ยังเขาก็ดูก็ไปเบิร์ด
มันมิจฉาชีพครับมันกันตัวไปเบิดแหละ
แล้วทำไงธนาคารเขาว่าไงอ่ะ
ก็เขาก็ยังไม่แน่ใจครับ ก็พยายามเดินเรื่องอยู่ครับ ครับผมก็ไปพรุ่งนี้ก็ไปสอนอ
ขอนแก่นบอกพรุ่งนี้ขอนแก่นบอก
แมนครับ
เอามอบเด้อ อย่าเครียดนะเดี๋ยวธนาคารเขาเอาคืนให้ดอกถ้ามันมีที่มาที่ไปจริงๆคงเขาคงจะช่วยดูแลอยู่
ครับ ครับ
นะ
ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ support น้องเวฟนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ครับคุณบอสด้วยครับ
ดอกเดียวพ่อดอกสุดท้าย
เอาเอา
อ่า
ไว้แบบหุ้นเสียงยิงปืนมาตี
เอา เอา เชี่ยงปืนยิงขึ้นมา โอ้สร้างมันเถอะ ยี่เหลี่ย
แล้วก็ผ่าน
สร้างมันสร้างมัน เสียงปืนยิงขึ้นมาเป็นสัญญาณว่า ขอต่อ เดี๋ยวพวกน้องมาโอ้เมื่อความสุขที่เขาได้ทำเออที่สอนจะลุกเป็นไฟ ย้อนน้องกับอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนวนต่อหลักฐานย้อนว่ามี บ่เป็นและป่านี่ไทยมีดัง มีผัวก็ยังสัวได้ จังได้ปะเนี่ยบ่ได้ ก็ย้อนว่างกระเทิงมาเพิ่มที่ใจต้องการหัวอย่างมันมี
ไว้บ้านนาเสือเขียวน่ะ
ความสบาย
สีตรงน้ำโขงเด้อ
ลาบลาบแต่ปากันเย
ขยับเข้ามาข้างหน้าพี่ผู้สาว
ชีวิตเวทางไอ้นอแบบโอ้ยสิลิกน้องทางไอ้น้องแม่โอโตเป็นเป็นเคนมาเร็วเอาเรื่องเอา พกเอาเอาที่รถสิเฮ็ดจังไดมาคนยกอ่อนลายสั่งไว้แค่นอดี แกโตไปดีตอนแก่มาเอาสิเอาเองเป็นทั้งสอง เอกคนตั้งเบาขึ้นดอกรางกลองจะเล่น้องต้องย้อนหัวตะกะมา ท่านได้บัวมองเอามือจ้องทามาหน้าสงสารหาความทุกข์เอามันไปความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจต่อไปมา
ว่าจังไหนว่าจังไหน
ว่าอย่างนั้น ตายดีเป็นสามีให้ดีน้องเฮ้ยหาไอ้เป็นผัวที่ดีน้องของสิบอผมพ่อจังสีดอกแน่นอน ลองเอิดยอน ลองเอิดยอน ลองเอิดเดาเดาเดาโดดเดา น้อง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  ด้านหลังยังไงยังไงยังไงด้านหลังยังไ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 ง
ปาด ข้างหน้าสู่ข้างหลังเด้อพุ่น
ก็